สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม KPCP นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำการทดสอบต่อ วงจรไฟนะครับผม ตัว digital timer นะครับผมนี่นะครับที่ผมได้สั่งมานะครับ ก็คือตัวนี้นะครับผม ที่ผมได้สั่งมาก็คือจะเป็น เป็นรุ่นนี้นะครับผม นี่นะครับ อันนี้นะครับผม KG316T นี่นะครับ รุ่นนี้จะเป็นใช้ไฟ 220 โวลต์ 25 แอมป์นะครับผม นะครับใช้ไฟบ้านของเราปกตินะครับผม แต่ว่ารุ่นไฟ DC นะครับก็จะเหมือนลักษณะเหมือนกันเลยนะครับผมรูปลักษณะก็คือเหมือนกันเลยนะครับ ตรงด้านหน้าก็จะมีปุ่มกดอยู่นะครับผมด้วยกัน8ปุ่มนะครับ8ปุ่ม นะครับตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม reset นะครับผมตัว C นี่นะครับ ปุ่ม reset แล้วก็ ตั้งวันหรือสัปดาห์นะครับผมอันนี้ก็คือตั้งชั่วโมงตั้งนาทีนะครับผม อันนี้ก็คือ cancel ที่เราจะตั้งเปิดปิด นะครับอุปกรณ์ไฟฟ้าของเรานะครับผมอันนี้ก็คือ นาฬิกานะครับผมอันนี้ก็คือนาฬิกาปัจจุบันนะครับ ตัวนี้ก็คือการตั้งนะครับผม การตั้งโปรแกรมนะครับ ตั้งโปรแกรมได้ถึง17โปรแกรมนะครับทำการปิดเปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าของเรานะครับผม นะครับได้ถึง17โปรแกรมนะครับ ตัวนี้ก็คือระบบเมนนวลนะครับผม เดี๋ยวเรามา ทำการ เดี๋ยวผม ทำการต่อสายกันก่อนนะครับผมแล้วเราก็เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการตั้งเวลานะครับผมเดี๋ยวต่อสายเข้าก่อนนะครับผม การต่อสายเข้าก็จะมีหมายเลขบอกอยู่ด้านล่างก็มีอยู่ด้วยกัน4จุดนะครับ1 2 3 4หมายเลข1กับหมายเลข2ก็คือไฟ Input เข้านะครับผมอันนี้นะครับไฟบ้านของเราปกตินะครับ Input เข้า แล้วก็อันนี้ก็คือต่อเข้าโหลดนะครับผมโหลดผมก็จะเอาเป็นหลอดไฟนะครับผม เป็นหลอดไฟแล้วกันนะครับ แล้วก็ต่อเข้า ครับ อันนี้ผมต่อไฟเข้าเมนเบรกเกอร์มาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวต่อขาออกแล้วก็ต่อเข้าตัว timer ดิจิตอลของเราเลยนะครับผม ผมก็ต่อเส้นสายไฟเข้าก่อนนะครับผมเส้นสีแดงผมก็แทนเส้นลายแล้วกันนะครับผมแทนเส้นมีไฟนะครับ แล้วเราก็จะมาต่อเข้าตัว timer ดิจิตอลนะครับผมเข้าที่หมายเลข1ช่องด้านซ้ายมือสุดเลยนะครับผม ด้านซ้ายมือสุดนะครับ ก็มีหมายเลขบอกอยู่นะครับอันนี้ก็คือหมายเลข1นะครับผม หมายเลข1 ต่อไปก็เป็น neutral นะครับ neutral ก็เป็นสีดำแล้วกันนะครับผมเส้นสีดำนะครับ เข้าไปที่ตัว main breaker นะครับผม แล้วก็มาต่อเข้าตัว ทามเมอร์ดิจิตอลนะครับเข้าที่หมายเลข2นะครับ ช่องนี้นะครับผมหมายเลข2ต่อมาก็จะต่อชุดโหลดนะครับผม ตัวโหลดก็ เส้นไฟเราก็จะต่อเข้าที่หมายเลข3นะครับผมหมายเลข3นะครับตัวนี้ แต่ถ้าเราจะเอาไปต่อควบคุมมอเตอร์นะครับผมควรที่จะต่อผ่าน magnetic contactor นะครับผม ตัวนี้ไม่เหมาะที่จะ ใช้กับอุปกรณ์ที่เป็น อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ทำการกระชากไฟนะครับผมอย่างเช่นพวกมอเตอร์อย่างนี้นะครับมอเตอร์ก็ต้องต่อผ่าน นะครับ magnetic contactor อีกทีหนึ่งนะครับผมเส้น neutral ของเราก็ต่อเข้าที่หมายเลข4นะครับผม นี่ก็ครบเรียบร้อยนะครับผม ต่อมาเราก็จะมาทำการ ตั้งนะครับมาทำการตั้งตัว ทามเมอร์ดิจิตอลกันก่อนนะครับผม ครับต่อมาเราก็จะมาตั้งนาฬิกานะครับผม มาตั้งนาฬิกาทำการเปิดปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าของเรานะครับผม โดยที่เพื่อนๆก็เราตั้งนาฬิกาครั้งแรกนะครับ นาฬิกาครั้งแรกสมมติว่าเราได้มาก็คือนาฬิกามันอาจจะไม่ตรงนะครับไม่ตรงตามเวลาปกติของเรานะครับเราก็ต้องมาทำการรีเซ็ตก่อนนะครับผม มาทำการรีเซ็ตที่ตัว C นะครับตัว C ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือตัว D นี่ก็คือเป็นการตั้งนะครับผม นะครับเป็นการตั้งวันหรือสัปดาห์นะครับวันหรือสัปดาห์ก็คืออันนี้ก็คือตัว H นี่ก็คือตั้งชั่วโมงอันนี้ก็คือตั้งนาทีนะครับผม อันนี้ก็คือเป็น cancel นะครับผม cancel ก็คือการตั้งเวลาเปิดปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าของเรานะครับตัวนี้นะครับอันนี้ก็คือโชว์นาฬิกาปัจจุบันนะครับผมรูปนาฬิกา ตัวนี้ก็คือการตั้งเวลาเปิดปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าได้ถึง17โปรแกรมนะครับผมอันนี้ก็คือระบบ manual นะครับตอนแรกเราก็ต้องมาทำการรีเซ็ตก่อนนะครับผมทำการรีเซ็ตโดยที่เราใช้อะไรก็ได้นะครับกดเข้าไป ตัว C นี้นะครับ กดเข้าไป อันนี้นะครับผม กดเข้าไปแป๊บหนึ่งนะครับ เราก็จะกลับมา 00นี่นะครับผมเราก็มาทำการตั้งนะครับโดยที่นิ้วหนึ่งเรากดรูปนาฬิกาไว้นะครับผมใช้หัวแม่มือกด ตรงปุ่มนาฬิกานะครับกดไว้เลยนะครับผมกดค้างไว้แล้วเราก็มาตั้งชั่วโมงนะครับ เราก็เข้าไปเลยนะครับ เมื่อกี้ก็คือ3 ทุ่ม 3 ทุ่มเดี๋ยวผมดูนาฬิกาแป๊บหนึ่งนะครับผม3 ทุ่ม 3 นาทีนะครับก็กด3 นาทีนี่นะครับผม แล้วเราก็มาตั้งวันนะครับผมตั้งวันด้านบนนะครับก็รูปนาฬิกานะครับแล้วก็ อันนี้ก็คือวันจันทร์ใช่ไหมครับผม อันนี้ก็คือวันจันทร์ เราก็ เนี่ยนะครับก็คือเรากดตรงรูปนาฬิกาเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็คือวันจันทร์อยู่แล้วนะครับอันนี้ผมกดให้เพื่อนๆดูเราก็กดที่ตัว D บวกนี่นะครับ ผมก็กดเลื่อนมาวันจันทร์เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็คือเป็นเวลาปัจจุบันของเราเรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อมาเราก็จะมาตั้งโปรแกรมที่จะทำการ ปิดเปิดหลอดไฟนะครับปิดเปิดหลอดไฟที่ผมได้ต่อเข้าไปนะครับครั้งแรกนะครับ แล้วก็มากดที่ตัว P นะครับผม กดที่ตัว P เนี่ยนะครับ ปึ้งเรากดเข้าไป ปั๊บแล้วก็จะมาเจอ ก็คืออาจจะเป็นเลข1นะครับผม เลข1แล้วก็ on นะครับ on ก็นี่ก็คือเปิดนะครับ เปิดแล้วก็จะมี auto นะครับผมมี auto นี่นะครับถ้าบางของเพื่อนๆอาจจะเป็น off อยู่เราก็มากดที่ปุ่มสีแดงนี้นะครับ อันนี้นะครับ บางครั้งอาจจะ off อยู่นะครับอย่างนี้นะครับเราก็มากดปุ่มสีแดงนะครับให้เป็นที่ auto นะครับผมเป็น auto นะครับแล้วเราก็มาทำการตั้งนาฬิกานะครับก็กดที่ตัว H เลยนะครับผม นะครับอันนี้ก็คือตั้งเวลาเปิด อุปกรณ์ไฟฟ้าของเรานะครับผม ตั้งเวลาเปิดว่าเราจะเปิด เวลาไหนนะครับ เมื่อกี้นี้3 ทุ่มเท่าไหร่ เราก็กดดูนาฬิกาของเราได้ที่เราตั้งไป3 ทุ่ม 4 นาทีผมก็จะตั้งเป็น นะครับเราก็กดเข้าไปที่ตัว P เหมือนเดิมนะครับ4 นาทีใช่ไหมครับเราก็กดไปที่ ผมตั้งไปที่6 นาทีแล้วกันนะครับผม เปิดหลอดไฟหลอดนี้6 นาทีนะครับแล้วเราก็กดตัว P อีกครั้งหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็คือเป็น1 on อยู่นะครับนี้นะครับ อีกครั้งหนึ่งปุ๊บก็จะเป็น1 off นะครับ แล้วเราก็กดเข้าไปนะครับผม3 ทุ่ม3 ทุ่มเมื่อกี้ผมตั้งเท่าไหร่นะครับ6 นาทีใช่ไหมครับผม6 นาทีเราก็ 3 ทุ่ม 7 นาทีนะครับผมทำการ off นะครับแล้วก็กดรูปนาฬิกานะครับผมอย่างนี้นะครับ ก็จะเปิด หลอดไฟหลอดนี้ก็คือ 3 ทุ่ม 6 นาทีนะครับผม เดี๋ยวเราก็รอดูกันก่อนนะครับ อันนี้ก็คือสามารถตั้งได้ถึง17โปรแกรมนะครับผม เปิดปิดได้ถึง17โปรแกรมด้วยกันเลยนะครับผม นะครับเรา นี่นะครับผม 3 ทุ่ม 6 นาทีปุ๊บก็คือหลอดไฟของเราทำงานนะครับผม หลอดไฟของเราทำงานแล้วก็จะ ดับ 3 ทุ่ม 7 นาทีใช่ไหมครับผมที่ผมตั้งไปนะครับ จะปิดหลอดไฟนะครับ แต่ว่า ทามเมอร์ดิจิตอลนะครับผม ถ้าเราต่อเข้าอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เป็นชุดหลอดไฟอันนี้ก็สามารถต่อตรงได้เลยนะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆจะเอาไปต่อควบคุมจะเป็นปั๊มน้ำก็ดีมอเตอร์ก็ดีที่เป็นอุปกรณ์ที่กระชากไฟนะครับไม่ควรที่จะมาต่อตรงเลยนะครับผมจะทำให้เสียเร็วนะครับถึงแม้ตัวนี้ก็คือทนได้ถึง 25 แอมป์จริงนะครับแต่ว่าไม่เหมาะกับอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ มีการกระชากนะครับผมดังนั้นก็คือถ้าจะเอาไปต่อควบคุม นะครับมอเตอร์ควรที่จะต่อผ่าน magnetic contactor ควบคุมอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็อันนี้ก็คือจะปิดหลอดไฟในเวลา 3 ทุ่ม 7 นาทีนี่นะครับผม นะครับ ก็ดับไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วถ้าเพื่อนๆจะอยากจะตั้งอีกก็คือเมื่อกี้เราตั้งที่หมายเลข1ใช่ไหมครับผม ครับแล้วเราก็จะมาทำการตั้งโปรแกรมที่2ลองดูนะครับผมโปรแกรมที่2เราก็กดไปตัว P เหมือนเดิมนะครับผม อันนี้ครับ1 on 1 off แล้วก็จะเป็น2อันนี้ก็คือ เราก็จะตั้งใช่ไหมครับผมนาฬิกาปัจจุบันของเราก็คือ 3 ทุ่ม 10 นาที 3 ทุ่ม 10 นาทีเราก็กดไปที่2 on ผมจะตั้งเป็น 3 ทุ่ม 12แล้วกันนะครับผม12 นาที แล้วก็กดวัน ก็วันจันทร์นะครับผมเดี๋ยวเพื่อนๆจะตั้งเป็นไว้ทั้งอาทิตย์เลยก็ได้นะครับผม นี่นะครับ แล้วก็กด P อีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็น off นะครับผม เพื่อเป็น off นะครับ เราก็ตั้งไปเมื่อกี้เราตั้ง 3 ทุ่ม 12ใช่ไหมครับเราก็ตั้งเป็น 3 ทุ่ม 13 นาทีนะครับวันก็เหมือนเดิมอันนี้ก็เป็นวันจันทร์อยู่แล้วนะครับผม ก็ได้เราก็กดนาฬิกา รูปนาฬิกาปัจจุบันนะครับผม อันนี้เราก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้เราตั้งเป็นโปรแกรมที่2นะครับผม ถ้าเพื่อนๆตั้งไว้นาฬิกาไว้ยังไงถ้าเป็นแบบออโต้นะครับผม ก็จะหมุนเวียนการทำงานนะครับผมทั้งอาทิตย์เลยแล้วแต่ว่าเราตั้งอยู่ที่เราตั้งวันนะครับ อยู่ที่เราตั้งวันนะครับผม อันนี้เราตั้ง on อยู่ที่12นาทีใช่ไหมครับผม 3 ทุ่ม 12 นาทีนี่นะครับผม หลอดไฟของเราก็ทำงานปกตินะครับผม แล้วก็จะรอเวลาทำการปิดนะครับผมทีนี้ทำการปิดนะครับ เดี๋ยวเราก็รอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับผมอาจจะช้าหน่อยนะครับ นี่นะครับผม 3 ทุ่ม 13 นาทีนะครับผมก็ทำการปิด ก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับสำหรับการตั้งเวลาปิดเปิดนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเพื่อนๆก็คือสามารถตั้งได้ถึง17โปรแกรมนะครับถ้าสมมติเราจะตั้งโปรแกรมที่3นะครับเราก็กดมาที่ตัว P เหมือนเดิมอย่างนี้นะครับผม นะครับอันนี้ก็มันก็จะเริ่มต้นมาที่1 on แล้วก็1 off แล้วก็จะเป็น2 on นะครับแล้วก็2 off นะครับแล้วก็จะเป็น3 on นะครับพอ3 on ปุ๊บเพื่อนๆก็ตั้งเหมือนเดิมนะครับ ตัว H บวกนะครับผม H บวกเราก็กดไปนะตั้งไป อันนี้ก็3ทุ่มเหมือนนะครับผม3ทุ่มนะครับ3ทุ่มแล้วก็เราก็จะตั้งนาทีเท่าไหร่อย่างนี้ครับเราก็กดดูนาฬิกาของเรานะครับที่เราตั้งไว้ก็คือเวลาปัจจุบัน นะครับอันนี้ก็